กูถ่าย
เอาหนึ่งสองสาม
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ ครับ อันนี้ก็
ทีม
อ่ะ
ทีมงานนายสอ
เออทีมงานนายสอ
เออ
นายสอเพิ่นก็ถ่ายกล้องเพิ่นนายสอ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
อันนั้นสออย่างนั้น
เป็นสเตอริโอเล็กๆน้อยๆ
อัน
พ่อได้มาเฮ็ดคลิปสู่
สออย่างนี้
พี่สู่น้องเบิ่ง
เออ
อืม เบิ่งบรรยากาศเอาเถียงหน้าก็โอ้ยจะแม่นอยู่ฝนดีคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งนะ
เออ
เวลาเบิ่งภาพบรรยากาศไทยพี่น้องเมืองดูทั้งคน ผู้เพิ่นอยู่ทางไกล เฮ็ดการเฮ็ดงานคิดฮอดบ้านก็เบิ่งวิดีโอนำพวกผมเอานี่ล่ะครับ
อืม
กูซุ่ม
สู้เป็นบ่
เป็นแล้วเนาะกูซุ่มเขามาเบิ่งอยู่
ตากล้องมันก็ได้แนวยอมใจแล้วล่ะ อยู่ข้างเอวเพิ่นตลอดละ
บ่ได้จังได้สองขวดหน่อย
อืม
เราก็บ่ค่อยมักปานใดว่าติแต่ว่าหังขาดบ่ได้ว่าติ
อันนั้นน่ะนั่น ป้าอ้อย
ป้าอ้อยบ่เฮ้ย
อ่า
ซุ่มไปฮอดป้าอ้อยบ่เนาะผู้ใดมาเอ็นแอนอยู่ทางนั้นอีก
อันนี้จะฝ้าวเด้อนางอยู่ไกลๆนี่เอ้ามาที่นี่เริ่มงานรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเว้าหลายใหญ่ห้างเริ่มประเด็นรถ
ป้าอ้อย
มื้อนี้จะมาเฮ็ดหยังนัด
โอ้ตำ ส้ม บะขาม น้อย
สมบัติคำ
อืม
น้อยอยู่บ่นี่
น้อยอยู่ครับ
น้อยอยู่ครับเพราะเม็ดมันท่านแดน
แมนแมน
ท่านแดนดำ
กำลังพอดี
ใช้ข้าวบักคำ
นี่ครับโอ้กำลัง
นี่เลยบักคำ
เอาเอาเปิดเอาเปิดบักคำมั้งครับ
คัก อืม
นี่ เสียงไผ่วะ
เสียงพ่อใหญ่ซุ่ม
นี่บักขามบักหอยก็ได้มาอันนี้หอยเอียง
หอยซาลี่
หอย เสลี
หอยซาลี่หอยซาลี่
อืม
ปูนี่ย่างให้ทงเลย
<laughs> ปูเก็บมาแต่หน้า
ปูยังนี่
ปูหน้าตัวนี้
ปูหน้าแน่
เออ
หัวหน้ามาดอก
ขึ้นแล้วหยัดยัดแล้ว
เออ <laughs>
ก้อยอีปูก็มีนะครับ
ก้อยบักหอย
เออก้อย ก้อยหอยโอ้ยหาเลยอีปูกันเนาะ
โอ
ว่า
เอาใหม่ห้องกับมีเผามานี่
้
เอาเบิ่งใหม่
สิบบังใส่
โอ้คักคักคัก
เอาเบิ่งเอาใหม่เอา
คักหนอใหม่
ตำแล้วเด้บ่นี่
ที่แจกมันจะแจกผักเอาปริมาณ
อันนี้ม่านบ่ อันดับแรกก็ตำมะขามก่อนแล้วใส่กับบักพริกตำบักพริกก่อนก็ได้เอา
ตำบักพีก่อนตำบักพีก่อน
ตำพริกใส่กับบักกัน
นี่ใส่ลายมันเด้
กระเทียมกระเทียม
ฮะ ตามอายุ <laughs> ตามอายุคือว่าอายุหลายสุด
อืม
แต่ว่าบ่พอสามสิบห้าเอ้ยบ่พอสามสิบหน่วยดอกว่าประมาณ ซ้ำนี่แหละเอานี่ล่ะกำหนึ่งนี่แหละ เนี่ย อืม ใส่กระเทียมน้ำ
เตรียมพร้อม
อืมคันกระเทียมนี่ ช่วยในเรื่องประสาท เป็นประสาทอิหยังนี่ เฮ็ดให้ เป็นอิหยังก็ ครับแม่มันตัว <laughs> สิบอก บักพริกแห้งตำแหลกยาก ใส่ปลาคาร์ไปน้ำนะใช่เนาะ
บอกเพิ่นนี่แหละมันมีเสียงอย่างเงี้ย
อันนั้นเสียงเคียงตัดหญ้าครับ
<coughs> ใส่บักขามน้ำติ
เสียงเคียงตัดหญ้า
เหมือนเสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง
มันต่ำที่เหลือนะ บรรยากาศดีครับก็เลยออกมาพากันเล่นทงซื้อแหละใครแต่ นอนเล่นเบิดคุ้มคืดอยู่บ้าน อย่างน้อยๆเฮ็ดคลิปออกไปผู้เพิ่นอยู่ทางใจเพิ่นก็ได้เดี๋ยวเห็นบรรยากาศน่ะนะได้สบายหูสบายตามาล่ะ
อืม เพื่อ
ทั้งคุณด้วยพุ่นล่ะแย่งไปให้เพิ่นเบิ่งกันนะ
อืม ข้าเจ้าอยากเห็นธงให้ธงหน้าเนาะเขาเขียวเลยช่วงนี้
ช่วงนี้จักเดือนแล้วเหรอ
อืม
นี่คือเขายังอยากมีนะ
ช่วงนี้ บ่แม่น โอ้สองเดือนดีเหรอครับ
ป้าอ้อย
สองเดือน
เขา
ก็สิกลัวแหน่จักหน่อยนี่ละอืมจักหน่อยก็ออกพรรษานี่ก็เข้าม่านตั้งท้องเนาะ
เออ
อืม ตั้งท้องแล้วก็สิแม่น เก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์โอ้
ยอดเลย
นาดานอันชี้เขาแห่งสีม่วนครับ
นาสีขาวแห้งสีมวนครับ
ทีมงาน
ที่แจก
ทีมงานในซอเนี่ยสิ รีวิวไปเรื่อยๆ
อืม
ครับผม
ฮอตหน้านั่นก็สิรีวิวหน้านี่ก็สิรีวิวหัวแต่มาร่วมกันมื้อนี้แหละครับมื้อแรก
อืม ก็ดีสร้างผลงานให้พี่ให้น้องพ่อแม่ได้เบิ่ง
ตั้งตั้ง ตั้งชื่อไว้แต่โดนแล้วล่ะ
อืม
ทีมงานในสอนี่
หังร่วมตัวกันบ่ได้จักเที่ย
ว่าได้แล้ว <laughs> ยากไปยากมันเนาะ
อ่ามือกล้องกับข้าเพชรแต่งานก่อสร้างเนาะยังได้ก็ได้
อืม
อืม มือกล้องก็ซื้อตัวมาแต่ไกลเนาะ
<laughs> ได้แพ้กันเลยเหรอ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ล่ะ
โอ้
อืม
การตาม
อืม
ตามที่ต่อ
เห็นว่าเห็นว่าเนี่ย
เห็นเห็น
ชัดเจน
เห็นครับ
แหลกแล้ว
ครับแหลกแล้ว
วันนี้ใส่บะขามอีแท้ได้ป่ะนี่
ต่อไป น้ำมีแท้น้ำมีแท้คนบ้าน
อ่า
เอาแท้เนาะบ้านนี้
ขามบะขามอีหลีบัดที่นี่
เออ
ตาม
ตำอีหลีบัดเนี่ย
เออ
มันหันตำพริก
เอาใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
เนี่ยเนี่ย อืม
เออเอาวันนี้ตำ
ตามนี้บัดนี้เนี่ย
ตำเลย ตำให้มันหมุนอุ้ยโอ้ยไป
ตำเคียงกันเงี้ยๆอยู่นี่แหละ
อืม
แต่ว่า คัน เพิ่นอันคันทีมงานนายสอเพิ่นไปไต่ป่าคันร่วมความคิดกันเราเนี่ยคันไปไต่ป่าก็สิไปไทยเอาอยู่เด้
อืม
แต่ท่านได้มีโครงการต่อไปนะ
เอาที่มือแรก
ย่ำป่าขึ้นโอ้ยมันจ่อกันเพราะว่า <laughs> ป่าอีกงอีกานะ ซิดบงซิดเบ็ดไป น้ำหงสุไห้เลยนี่นี่ แย่งมึงนี่น้ำแย่งมึงจ้ะ
ย่างมึงเกียงย่างกูย่างไปรีวิวทั้งข้างอีกที
บ่ละกันแย่งมึงคือดีแล้วใครมึงแล้วใคร
ดีแล้ว น้ำ โอ
ไปแล้วไป
้
มึงแล้ว
ครับ
ใครไว้แล้ว
อืม
ตัดมึงได้บ่ดีออกไปเลย
อืม
ฮะ
มึงได้ดีก็เอาไว้
ดีเบิดสุหมอง
ดีเบิดเฮ็ด
หน้าหน้าบักคิด
สู้พี่สู้น้องเฮานี่ละเบิ่งก็ได้
อะไรอะไรอ่ะ ฮะ
หน้าบักคิด
เนี่ย บักคิดเลย
ที่มันสั้น
อ๋อบักคิดอ่ะ
พูดตัวทั้งในพูดตัว
อะไร
ว่าไม่น่าแน่นอนบ่แม่นบ่
บ่
บ่พี่
ฟังใน
ของเขาพูด
ติดติดกันบ่
แม่นครับพูดฝากปลายุค่าพุ่น อืม พูดละ ไม่ลุงพุ่น แต่ว่ากับบ่งามคือเขาเฮาดอก เออ
สีสีบ่ต่ำแบบแหลกมุนปุยๆนะครับคือแบบกึ่งกึ่งกินสม
พอได้
กึ่งกึ่งกินต่ำมานะ
อืม
ได้ยำพร้อม
อืม
โมเมนต์อีเลียลึดเลยนะ
บ่ได้ มือกรอบคือลำบาก
อืมเอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เออทำได้เอาเอาเบิ้งเบิ้งใส่เบิ้ง
เอา หมุนเนี่ย
นี่คือตับนี่ละเครื่องเครื่องเครื่องแหลกเครื่องก็แหลก
เครื่องแหลกเครื่องบริแหลกก็ได้สดตอนสดเนี่ยนะ ประมาณนั้นนะ
แม่นครับใช่ละปลาแดกเข้าอยู่ใช่ละฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ตำตัดตำ
อ่า เครื่องปรุง
แม่มึงนี่ เอาขวดเราออกหนีจากรีวิว
ยัง โอ้ยพี่ บ่ได้ให้ ค่าสปอนเซอร์จักหน่อยเลยเด่น
อืม
เซอร์ว่าเอา
กินตั้ง ไว้ซื้อมันมาแต่เท่าใดแล้วเงิน
อืม
มันเกี่ยงสปอนเซอร์
อืม
ปลาแดกเข้าได้เอามาบ่ล่ะ
เอาการใส่ปริมาณ
เอามา
โอ้นี่
นี่
ผงนัวผงนัว
ปลาแดก
ผงนัว
ปลาแดกปลาแดก
นี่ปลาแดก
อ่าเดี๋ยว
เออ
นี่ใส่ผงนัว
ผงนัว
ปลาแดกต้ม
ใส่แล้วใส่เรียบร้อย
แม่หน่อยปลาแดกต้มแม่หน่อย
เออ
เนี่ยโอ้
โอ้ยคือไปรีวิวให้เขาเขาต้องได้ให้ อันนั้นอยู่
เดี๋ยว
เอออย่าเพิ่งดิโอ้ย
โอ้เบาเบา เบาเบา
เอาไหมเอาไหมเอาปลาแดกให้เปิ้นไหม
ปลาแดกก็ใส่น้ำ
เออ แนวนัวแนวนัว
นัว
น้ำนัวเนาะโอ้ หาง
อันนี้น้ำตาล
น้ำตาลหูอยู่
เอาโหอยู่
ต้องบอกกับหูอยู่ดอก
เอาตักให้เพื่อนเบิ้งให้พี่ให้น้องเบิ้ง
นี่น้ำตาล
เออ
พอ พอไปฮือ
พอพ่อพ่อเสีย
มันจะเป็นโรคเบาหวาน
มันดีเป็นเบาหวาน
น้ำปลานี่ไม่ต้องใส่ดอกนะ
น้ำปลาใส่จักนิดจ้า
น้ำปลานี่
ใส่ไอ้ปูหน้าเฮา
เออ
บักเขียขึ้นใช่บ่
ว่าดีใส่อืมใส่ดีอยู่เด้เนาะ
ดีแล้วจ้ะ
มันจะเป็นไง
อืม
เฮ้ยเอาไว้จะกินกับลาบอ่ะ
ได้เฮือนครับ
อ่าลาบลาบ
ลาบแมนอยู่ใส่
นี่ลาบบ่ค่อย
ตะไคร้หัวบนที่แจก
อืม
ปูนี่ครับ
แต่บางตัวปูเบิ่ง ปูหน้าดอก
อืม เครื่อง
โอ้แก้ว โอ้ขัก
เน้นหนักแน่นอนมันปู
อืม
เป็นยังแกกูบ่ให้ยามสตอรี่
เอาช่วยกันแจ๊ช่วยกันแจ๊นั้น
ถ้ามัน ได้สดๆนี่ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่โอ้ยยางผู้ดิออกจากถ้วยผู้ดิ
โอ้ย
เออ
เป็นคือเบาเท่านั่นนี่นะพี่
เออยางเนาะ
โอ้บกล้าเหี่ยวเหลียตุนเนาะ
โอ้ย
เขาจะตำปูสดจะใส่บักลำ
อืม ต้องปูสดนะอืม
ปูหน่อยปูหน่อย นี่ยังก็มีแต่แนวเลี้ยส่วนละมึง
โอ้ย
เลี้ยส่วนปากจะขวางท้องจะขวางธนะบ่ได้กิน
อืม <laughs> หมดแล้ว น้ำลงพอไปแล้วเนี่ย
อืม เป็นไงคักบ่บัดนี้โอ้คักคัก
เขาบ่ตำให้แหลกเลยปูนี่ ตำพอทรงๆซื่อเด้
มันเป็นปูสวนหรือปูดองวะ
ปูปูดอง
ปูสด
ปูดองหรือสด
ปูดองติ
อืม
ว่าดองที่ใส่ปวดใส่เหลียแต่มันที่แก่เลยบ่
โอ้เสียตัวมัน
เพิ่นปูดองนี่
ซ่อนซ่อนซ่อน
กะสินัวแน่แต่ว่าหังสินัวเลิกแน่จักหน่อยนะ
แต่เบิ่งหน้าตาก่อนต่ำอยู่
เอาเอาเบิ่ง เบื้องหน้าตากูคือเบื้องหน้าตาโคก
หน้าตาโคก มึงมันกินบ่ได้เอาเอาต่ำมึง
เออ บ่บ่ตามให้แหลกดอก อืม ตามพ่อได้ส่งๆไปนะ
พอได้ส่งๆเอาเอา
ตามแหลกเดี๋ยวปูมันสิ แหลกแล้วมันบ่เป็นแต่แซ่บ โอ้อยากจะบอกแล้วพี่น้อง
เป็นเด้ บ่ต้องซิมบ่ต้องซิมเสียใจฝีมือเอา
เจอแต่ฝีมือโลด
เสียใจฝีมือโอ้คักคัก เอาหันสู้พี่สู้น้องเฮาเบิ่งก่อนนะเป็นไดบัดออกมาแล้วนี่โอ้ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง
เอา
โอ้
นี่ก็อยากลงจานแห้ง
นี่ก็พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เว้ย ใส่น้ำปลาอีกนะนะ น้ำมันหน่อย
โอ้น้ำน้อยเตี้ย
น้ำหน่อย
เอานี่ไปยังเอาในให้หน้าเฮานี่ไปยังบรรยากาศแหมคือดีคักเนาะโอ้ยสดสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งนี่โอ้ยเว้าม่วนกันนี่ซื่อเด้อครับ <laughs> เป็นจังได
นายจังครับ
ถือ ถือขวดใดวะเนี่ย
โอ้โอ้เป็นได
ทีมงานนายสวแต่ว่ามีนายจังเนาะครับเนาะ
โอ้โทษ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 
อันบักทายกว้างอยู่นี่สวสวครับบักเทศอยู่หันบักสว
สอหนึ่งสอสอง
แต่บักเจแดงๆบักจัง
อันนี้แน่นอ
นั่นนะ เป็นจังได
นายจ้างยังไดเขาเอื้อนผู้บ่าวหัวเห็ด สไตล์เขา อืม
ปลาแหลมปลาแหลม คักคัก
อยากจะบอก
อยากจะบอก
เป็นได
เลิกคุยกัน
เลิกคุยกัน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ที่อะไรไปเนี่ย
เทเลยเทเลย
โอ้ คักทะเลบัดนี้เนาะ
โอ้ยังค่าอยู่นี่ก็มีบ่
อืม โอ้
มือกล่องบ่ต้องห่วงเลย
ก็ต้องกินนะให้ฟัง
เอาเอาเอาใส่ขางเลยเนาะ
ใส่ขางเลย
เออใส่ขางเลยโอ้ย
อันนี้ของมือกล้องเดี๋ยวก็มากินเอา ผักกระจอง นี่
อันจองเดียว
กระจอง ได้บ้างคือกันใส่ตากล้องนี่แหละไปเกี่ยว <laughs> ว่างั้นละเป็นตัวอย่างครับเป็นตัวอย่างต้องเป็น
โอ้
แงงแมงงานแล้ว
ได้ตัวอย่าง
เป็นได้สุยางครับ
เอา อันบักเข้ม
ทีมงาน
เอ้าโอ้ย โอ้ยพอดีเลย
โอ้ยมันคือตังอยู่นี่วะ
เป่าลงเดี๋ยว YouTube เขาจะไม่ลงแม่งแม่ง
ว่าให้ลงดีแล้วเอากันจองไม่
บ่เป็นยังได้ได้อยู่
โอ้ยเนี่ยบรรยากาศ
กินกิน
ฮะ
บ้านบ้าน
อืมศาสตร์กับบ่มีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ย
ออกมาได้กินหัว
มาละเขาจะในนัดมา
โอ้
ไปเก็บให้ด้วยนี่
เอา
มาได้กินโนวะ
เออ
มาลาขี้นก
บ่
ปกติเขาใส่
มันหน่อยหน่อยนึงมันลาขิงหกอันนี้มันมันลาขิงงัวเลย
เดี๋ยวมาเลย
อันนี้บักบักเคียกบักเคียกคืนแต่กินเนี่ยมันบ่สุกนี่คืน
โอ้
สุกแล้วเดี๋ยวบ่คืน
เออ
มันคือเป็นสัน
คันสุกก็เป็นบักเขียเปาะว่าซั่นแหล้ว
เออเคียปอ
เป็นเออ
กรอบกุ๊บกับกุ๊บกับเลย
เปาะกูกับโอ้ย
นี่ สูมาเบิ่งดูนี่
อันนี้ครับ
บักหอยนี่ นี่กระปูหน้านี่เห็นนะ
เชอรี่
สุดยอดบ่มือกลอง
สุดยอดสุดยอด
เออทายไป กินให้เบิ่ง <laughs> มาเด้อ <coughs> พ่อแม่พี่น้องข้างไก่ กับนายนัดสองคนมื้อนี้สามคนกับตากล้องค่อยกิน
อืม
กล่องไม่น่า
เอาไป
เอาบ่มีหยังหลายอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างพ่อแม่พี่น้องเอา
เอาเอาเอาน้ำเอาน้ำใส่ตีเหลียงมันคนละโบกกันเนาะ
โอ้
อ่ะแฮมมาแฮมแล้วเด้อ นี่บ่ชุดน้ำละ เป๊ปซี่ก็มีนั่นเอาเป๊ปซี่ไปบนมึงก่อน
โอ้ยนี่
นี่
เอาโคกได้ครับอัน
เออโคก
มัน
เออนั่นละ
เออ ก็เลยย่านมันบ่นี่ก็เลยบ่อยาก
คันเฮ็ดบ่ดีเขาก็สิได้เอาคันเฮ็ดดีเขาก็สิได้ราคานะ
เออ อืม
ก็เลยบ่อยากเอาของเขามาออกของที่มีแบรนด์
ก็เลย เออ
ใช่ไหม อืม
ถือแบนแบน
<laughs>
มันจะถือแบนนะ
เออเขาเขาได้เดี๋ยวพ่อกูก็เบิ่งได้ บอกดีๆนะเดี๋ยวสวยมึง
<laughs> เอาเอา
กล่องราคาสามสามหมื่นบริเสียดายเด้อครับ
เออ
นี่
เอาแล้วกันกับเพียน แป๊บนึงเพียน
<laughs>
ไอเพียนครับถ่ายกล้องให้ โอ้ ไป อ่ะ
โอ้
ไม่อยู่ไกลเอ้า
โคกได้ครับนี่
เอาให้เออ
กินโคกนี่แหละครับ
ใส่ใส่กินพวก
เนี่ยนี่
โคกหัน
เบิ้งเอาเบิ้งเอา
มาหันกับกี่โคกกัน
เนี่ยโคกครับโคกอืม
โคกโคก โคกไปได้ลาก
ที่โคกแตก
ฮะ
กินกิน
เอาตัว
เอากล้องเขาลงมาจับ
บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง อืม
จากโมงจากยามเราเที่ยงสินี่แล้ว
อืม
เอามานี่แล้ว
โอ้บ่คันหา
เห็นบ่โอ้ข้าวเหนียวไม่ไม่
เอาแนวพี่น้อง
เออ โอ้ยต้นบักลำไยก็อยากมาเข้ากว้างน้ำหมู
อันนี้ลำไยป่ะเนี่ยลำไยตัวคือปลูกไว้กันแข็งไงวะ
โอ้มันขึ้นมาเองโดยธรรมศาสตร์บ่ได้ปลูกมันตัวอืม
เอ๊ะ
มา <laughs>
ก้อยก้อยปูครับ
ก้อยบักหอย เออ
ใช้เบื้องหน้าตาก้อยบอกหอย
โอ้นี่ครับก้อยบักหอยนี่
มาให้เบื้องหน้าตาสู้กินอย่างเดียวเลยแข้งสิตัว
ม่อนก้อยอีปูได้ครับนี่ก้อยบักหอย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ว่ามันเลี่ย
นี่ครับโอ้
ว่ามันเลี่ยครับ
กินนี่
เขาทา
เบิ้งเอาเบิ้งเอาเนี่ยโอ้คำเขายังไงครับ
สด
บ่ต้องตุ้ยครับสดเลย เออ โอ้ย
พี่น้องก็ต้องเข้าใจนะครับลักษณะเขาเป็น <laughs> เขาเป็นลักษณะเขาเป็นว่า
อืม โอ้นี่ละนี่ละ
ฉายายังก็
นี่ละ
ฉายายังก็
บักจัง
ฉายาจัง ฉายาอีกครับอันนึงไหม เดี๋ยวอย่าหัวไม่ละตากล้องไหม เบื้องกล้องคนไหม
โอ้ สิกินสู้พี่สู้น้องเบิ่งนี่แหม
เออมันเห็นหน้ามึงอยู่
อ๋อครับ
เออนี่นี่โอ้ยเบิ่งไงเนี่ย
ดอก เออเอาเอา
เออคำฝอยคำฝอยเออลืมลืมเออได้
บักคำฝอยครับบักคำฝอย
อืม
คำฝอย ตำรวจผู้เวียหูจักเบิด
หูจักเบิดครับบัก หากว่านี่
อืม
ไปทหารเนี่ย <laughs> ว่าต้องหวังว่ามันจะไปตีพื้น
อย่ามันจะไปไปตีตำรวจ
ตีตำรวจก่อนเลย
ครับเบิ่ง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 
ใช่ครับ
งับ
ของมาลาคีนก
อืมแก้มมาคือนักคือนกเนี่ยอืม
สุดยอดเลย
อืม
อันปูเนาะ
กั้นจวงบ่ใส่ลงไป อืม
ว่านดีเลย
อืม
เก็บมาให้ว่านดียัง แมนไม่อีกแล้ว
เอาแล้ว ยากกูกินมาแล้วอยู่มือ
ธรรมดาแล้วครับ มันครับเพิ่นเพิ่นตัดหญ้าพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวกูไว้เพิ่นเพิ่นตัดหญ้าก่อน
ว่าน่ะ
นี่แหละครับ
ตัดหญ้าด้วย
บอกเพิ่นน้ำสว
มาเด้อ
กูบอกให้เพิ่นบอกหน้ากล้องพี่ไหม
โอเค
เพิ่นเฮ็ดหยัง
ตัดหญ้า
เอาหน่อไม้เฮาอยู่ใส่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมเลย
โอ้ โห
เขางามเขางาม ออกแดดก่อนโอ้ชัวออกแดดใช่ไหมงาม ภาพชัว ทำไม
หน่อไม้
เต็มคำเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
ใช้
เออ
กูจะตูดมึงมาน้ำกูได้บ่เนี่ยโอ้ออกแดดให้งามแห้งเลย
เต็มคำเลย
อืม
ภาพชัว อยากจะบอกเลย
สุดยอดว่ะ
หืม
ตำแบบสมนะพูดได้ตำมือ
หืม คักเนาะ น้ำเมียน้ำเมีย อืม คำเขาง่ายๆเลยพ่อแม่พี่น้องเลย อืม
เอาคุยเรื่อง
สดเลย
ลงไว้ไหม
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ขัด
อยากจะบอกเอาว่าดูเอา งั้นก็ไอ้ว่าบ่บอกให้ หวานอ่ะสดสดด้วย
มารักขี้นกอีกเรา
ขมหัวเสียบดิน <laughs> ขมวะ
แอบเพื่อเรา
ยำกรุบกรุบยำกรุบกรุบ
ยำคุบ
ยำกุ๊บกุ๊บ
อืม
กูถามมาคมมากล้าปาก ยำกุ๊บกุ๊บ เป็นไง
สุดยอด
เอาเอาแนวแก่เข้าวะเฮ้ยได้แก้วมาเด้ยกมือแล้วแสดงว่าเขาเฮ็ดได้เยอะกันมา
เดี๋ยว แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เพราะอันนี้มันเนี่ย
เพราะว่าเมื่อกล้องไปซิมเมืองคำหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้นี่
เป็นยังไงครับเมื่อก่อน
แซ่บแซ่บ
นั่นเห็นว่าบอกแล้วเมื่อกองเฮาบ่พลาดดอก
เออ
ปูวันนี้ปูปูหน้า
แซ่บ ปูปูหน้าเนาะ
ปูหน้าเนี่ย
ปูหน้า
นั่งนี่ <laughs> ปวดแม่
ปูสะเมียเจีย เอาปูสะเมียกับปูสะเมีย
ปวดแม่มันอยู่น้ำหิน
อืม
คู่กันที่ตัว
ตายแล้ว
วันนี้ตัวพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้แล้ว
โอ้ยคลิปนี้กูได้ออกแต่บ่เนาะเนาะกูเป็นผู้ทายนี่
อันนี้ปูดใช่ไหมไอ้บอลเลนชื่อว่าปูด้า
เจ้
เออ
ไม่ผมกับ
ตัวตัว
ว่า ว่ามึงกูอ่ะ ปูด้าในคำสวยๆดูอย่างเงี้ย นี่ปูสแมัมันอยู่น้ำหิน แต่พอดีเขาหาปูหน้าไปเลยให้หน้ากับหลายอยู่มัน
แม่ก็บ่ให้
ลงหัวจะลงยา
ปูมันหายาก ปูหายากเขาเจ้ายาลง
ลงยาลงอย่างแต่ลงยาคือมึงเนี่ยพอรัดลงยางมึงดูเนี่ย เนี่ย
ยา
กูกูจะไปเผาอยู่ร้านขายยาเนี่ย
<laughs>
นี่แต่ยากับสาก
โอ้ย
อันนี้ปลูกเขาเขาปลูกหญ้า
ปลูกเทิงเข่าเทิงหญ้า เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกษตรกร
ก็เลยเอาเอาเขามาห้อยเดี๋ยวกินมันไปใส่ <laughs> ไปไกลแล้วเนี่ย กินซีรีส์วิวต้องกินไปไกลแล้ว
ไปไกลแล้ว
กลางยังวะ เราเลย กินเราก็มันสูบซ่า เอา อืม
แม่ง
อืมยัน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 
สองตัวมันแล้วว่าให้กูซุ่มพร้อมกันเว้ย กูซุ่มเทียละบาทเว้ย ขั้นค่อยกับขั้นมือกล้อง
หัว
ยันยันยันแซ่บ
แซ่บอยู่แซ่บไปสวดบางเจียหนึ่งโอ้ย
กินเขาบ้างไป ได้กินเขามาไป
ฮะ
ได้กินเขามาไป
<coughs> กินมาแล้ว มันก็ดี บ่สมบทบาทเนาะอันนี้บ่คือเนาะ
อย่าสูบเข้าได้ออกมาบ่
มีอะไรเสร็จ
อ๋อ บ่เป็นหยัง
โอ้ยมื้อนั้นกูเห็นแต่ หายาเสียนพวก
เอาเบื้องกล้องได้ไหมถ่ายอยู่ไหม
ไว้บ่ต้องห่วงคันมือเขานิ่งกัน
ยัง เราจะบอกว่านิ่งๆกว่านี้
ต้องห่วงเลยกับมือกล้อง เอาให้เพี้ยนบ่ต้องผิดหวังเป็นแต่ว่าสูสิพากันว่ามัวบ่มัว
กูว่าอยู่ กูส่งเที่ยวอันลิ้นเลียงแท้ว่าสามสี่ดอกก่อนถ่าย ภาพออกมาแล้วดีอยู่ครับพี่น้อง มือนิ่งจิ๊กกว่ามันตั้งขากล่องว่ะ เป็นไงคือทรงนิ่งๆ
เหมือนความเบาเหรอเรียกคำฝอย
มันอินครับมันอิน
อืม
เนาะ
แซ่บครับ บักหอยบักหอย
โอ้ยเจ้าบ่บอกกูซูมตั้งแต่ทีแรกเนาะ
เนี่ยบอกหอย
ปูยังเกาะปูยังเกาะ
ปูสแม
ปูสะแหมครับปูสะแหมกับบักหอยนี่
เตือนครับ
เบิ่งเอาครับโอ้ย
อืม
เข้ากันว่ามันเสียสิบเอ็ดตัวในช่วงเดียวกัน
อยากจะบอกอยู่
โอ้
เป็นยังไง ยอดอยู่ครับพี่น้อง
ขั้นตอนครับ สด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 
บ่สดจังไดมือกวางย่างไปเก็บมาให้เดี๋ยวนี้
อืม สดอือ หัวหยอกกัน
อืม
ฮะ
หัวหยอกจาก ออกจากดินมัน
หัวเจ้าออกจากน้ำ
อืมแต่มันง่วงเนี่ยเหนื่อยเนี่ยดิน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 อืม
เดี๋ยวเต็ด เตาย่าง
อ๋อมันคำใช่มันคำนู่น
ใครมันครับเหรอนี่เป็นหมู่บ้านของผู้ผมนะครับเนาะ
หมู่บ้านมันคำไง
อืม
แต่ว่ามันก็เห็นหลายคนนี้อยู่แหละทีนี้
หมู่สี่ตำบลน้ำหวานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ที่ราบสูง
อันนี้วัด
อืม ได้ได้บ้านแล้วเนาะเอาเอาสเตอริโอเฮาแน่เนี่ยเอา
สเตอริโอมา
ให้สู้พี่สู้น้องเบิ่งสเตอริโอเฮาก่อนเนี่ย
มันแนมกับบ่เห็นมันได้เลี้ยวมัน
บ่นี่แม่สเตอริโอเฮานี่แม่ มองเฮานั่งอยู่นี่แม่
ถอยไปได้บ่ไกล
มันถอยได้บ่ไกล
เอาถอยถอยอีก
แน่นะกูซูมไปให้หยังวะ
อืม
เนี่ย
สเตอริโอ
อันนี้เราสเตอร์
เถียงหน้าในนัดบ่คำปล่อยนี่ละ
อืม
หน้าเขา
นายสอเดอะซีรีส์ ไม่ใช่นายสอเดอะสตูดิโอ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคำใหญ่อินดี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ คำใหญ่อินดี้
อืม
เนาะ
แม่ครับ
หรือว่าช่องนายสอ นายสออะไรนะ
อืม
นายสอสตูดิโอ
สอสเตอริโอ
นี่คือสตูดิโอของพวกเรา
อืม
<laughs> นี่แหละครับ
ของชาวทีมงาน
เอาตามกำลังมี
ร่วมสร้างมาด้วยกัน
ร่วมสร้าง
เออ
มันค่าปลาอันนี้ซื้อก็เลยบ่เห็นเฮียนบักไอ้สเตอริโอสอของแท้
อ๋อ เดี๋ยวมีโครงการจะทำห้องอัดอยู่
เออปีใหม่ก็ขึ้นบ้านใหม่แล้ว
อืม
ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตาม
อ่า อ่า
คือเก่าล่ะครับ
อ่า
เออ ทางทีมงานกับบ่มีหยังหลาย
อ่า
สำหรับตำบักคำหน่อยมื้อนี้ก็
เออ
แซ่บคือเก่า
อืม
ก็เฮ็ดด้วย ใจอยากให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องได้เห็น
เออ
เออน้ำกัน
อืม
คันผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งเอา
อืม
เออผู้มีการงานก็สู้ต่อไปผู้อยู่บ้านก็เฮ็ดให้พ่อให้แม่เออเป็นลูกเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน
อืม อืมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ อืม
มีแรงผลักดันได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป
พ่อให้แม่ อันนี้ ว่าเนาะ
เออ
สู่พ่อแม่เพิ่นได้เบิ่ง
มาดีมาดี
เนาะ
อืม
สันก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับเนาะ
เอาจบแล้วป่ะ จบแล้วป่ะเอาจบจบ
จบตัว
มันหยิบเบอร์เราตากล้องเลยไม่ได้กิน
อืมครับเออ
เอา หนึ่งสองสาม
สอง
สวัสดีครับขอบคุณครับ